หนุ่มมาดเท่ยืดอกรับไม่โสดแล้วแฟนคนนี้ระดับนางเอกคบนานกว่า4ปี ต้องบอกเลยว่าภาพสวมแหวนนิ้วนางข้างซ้ายที่นักร้องหนุ่มแบงค์ปรีติบารมีอนันต์หรือแบงค์แคลช โพสต์ผ่าน IG เป็นประเด็นข่าวสะเทือนบันเทิงไม่น้อยพร้อมแคปชั่นระบุว่าแหวนวงหนึ่งที่ผมทำไว้เผื่อจะใส่ให้ใครสักคน #แบงค์ปีติ #แบงค์ปรีติ #เพียงความทรงจำ ท่ามกลางแฟนๆแห่ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามก่อนที่เจ้าตัวจะเฉลยในเวลาต่อมาว่าไม่ได้ประกาศแต่งงานแต่เป็นเพียงการโปรโมทผลงานเพลงใหม่เท่านั้นเองจ้า แต่คอมเมนต์ของนานาไรบินาที่บอกว่า follow อยู่คนเดียวเลยนะทำเอาชาวเน็ตแห่ขุดแห่ส่องจนสืบไปเจอว่าสาวสวยที่หนุ่มแบงค์ฟอลอยู่นั้นเธอคือกุ๊กกิ๊กมรกตพูนผลดีกรีนางงามที่เคยเล่นละครเรื่องคู่ซี้ผีมือปราบล่าสุดหนุ่มแบงค์ก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเรื่องแฟนก็ไปตามคนนั้นแหละครับพี่นานาเขาบอกนานารู้โลกรู้ครับก็4ปีแล้วแฟนเพลงหลายคนก็ทราบกันดีแต่บางคนไม่ทราบก็ประมาณนั้นครับครบรอบ4ปีเดือนสิงหาคมพอดีไม่มีอะไรซับซ้อนใช้ชีวิตทั่วไปไม่เปิดไม่ปิดใช้ชีวิตธรรมดาเห็นก็เห็นไม่เห็นก็ไม่ได้เป่าประกาศอะไรเพียงแต่รู้สึกว่า4ปีแล้วต้องให้เกียรติเขาครบรอบ4ปีพอดีแค่นั้นเองมีแฟนได้เนอะมีแฟนได้ใช่ไหมทุกคนต้องมีแฟนส่วนแฟนคลับก็ยังเป็นที่รักของพี่แบงค์เหมือนเดิม